ไม่มั่นคงสักเท่าไหรจึงใช้ใจสาดแสง
Hey girl, it's your song. See up, but don't go down. I'ma try to do the things that you don't. Baby, it's
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับ วันนี้จะมาแนะนำแอมป์200 วัตต์ 2.1 Channel นะครับ ก็เป็นวงจรที่ได้ปรับปรุงขึ้นมาใหม่ แล้วก็วันนี้ผมจะมาแนะนำเรื่องของภาคจ่ายไฟด้วย แล้วก็ตัวแอมป์ด้วยสำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่ หรือยังไม่เคยดูรีวิวเจ้าตัวนี้นะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำให้หมดเลยนะครับ รวมถึงการใช้งานว่าทำยังไงให้มันแบบใช้งานได้ดี แล้วก็เต็มประสิทธิภาพนะครับ ไม่ได้เกิดปัญหาหรือเกิดความเสียหายกับเจ้าตัวแอมป์นะครับ ผมที่อยู่ด้านหน้าก็จะมีด้วยกัน 2 ตัว มีที่เป็นแบบวงจรเปลือยกับที่มีเคสนะครับ ซึ่งตอนนี้เป็นโปรโมชั่นนะครับ อยู่ที่ประมาณ 800 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ เพื่อนๆที่สนใจเนี่ยก็มีเก็บเงินปลายทางนะครับ แล้วก็สามารถสั่งเข้ามาทางเพจได้เดี๋ยวผมให้ QR code นะครับ สามารถสแกนได้ เพราะว่าผมใช้ LINE บางทีลูกค้าแอดมาผิดนะครับ ก็เลยอาจจะคุยกันไม่สะดวกเนาะ ก็เลยเดี๋ยวให้ QR code ด้วยนะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำเจ้าตัวนี้นะครับ มี 2 ตัว ถ้าอยากได้แบบมีเคสก็ตัวนี้นะครับ ก็คือตัวเดียวกันนะครับ มีเคสกับไม่มีเคสนะครับ ราคาก็จะต่างกัน 300 บาทนะครับ เข้ามาคุยเข้ามาสั่งซื้อกันได้นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะใช้งานแบบไม่มีเคสนะครับสำหรับตัวที่ไม่มีเคสวันนี้ก็จะมีตัวปลอก volume แถมแล้วก็ตัวที่เป็นน็อตนะครับ เป็นขาตั้งเอาไว้ให้เวลาเราไปวางนะครับ ไม่เกิดไฟฟ้าสถิตหรือว่าไฟฟ้าลัดวงจรที่ใต้วงจรนะ เพราะว่ามันจะไม่โดนใช่ไหมครับ ก็ประมาณนี้นะ บอร์ดก็จะใหญ่ประมาณฝ่ามือผมประมาณ 10 เซนนะครับ ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ตัวนี้กำลังขับแยกเป็นซ้ายขวานะครับ มีเสียงกลาง 50 2 Channel แล้วก็เสียงซับวูเฟอร์ 100 วัตต์นะครับ ตัวนี้มีบลูทูธ 5.0 ในตัวนะครับ วิธีการเปลี่ยนโหมดใช้งานนะฮะ ก็สามารถกดตัวของ volume ได้นะครับ โดยกดไปทีนึงเนี่ย มันก็จะเป็น คือเมื่อเราเปิดเครื่องครั้งแรกเนี่ยครับ มันจะเป็นไฟกระพริบ ซึ่งต่อบลูทูธอยู่ แต่ว่าเรากดไปปุ๊บเขาก็จะไปเชื่อมต่อ AUX นะครับ กดอีกที่นะครับ ก็จะเป็นช่อง 3 พินตรงนี้ ซึ่งไม่ได้ใช้งานนะครับ กดกลับมาอีกทีนึงก็จะเป็นบลูทูธนะครับ ก็กดวนอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเกิดเราไปใช้งานหาไม่เจอก็ลองกดเล่นดูก่อนนะครับ อย่าเพิ่งตกใจนะ ซึ่งตัววงจรนี้นะครับ ก็จะเป็นของแท้นะครับ ที่ผมได้มาจำหน่าย มันจะต่างกับที่อื่นยังไง ก็เดี๋ยวเรามาลองดู แล้วก็ลองตัดสินใจไปด้วยกันนะครับ ตัว volume เนี่ยเราสามารถกดค้างเพื่อปิดเครื่องได้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกทริคหนึ่งแต่ว่าจริงๆแล้วปิดไม่ปิดไม่ได้มีผลเสียต่อวงจรนี้เลย เพราะว่าตัววงจรออกแบบมาค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวแอมผ่านไป ต่อไปก็จะเป็นภาคจ่ายไฟนะครับ ภาคจ่ายไฟที่ผมแนะนำเนี่ยก็จะมีตัวของอะแดปเตอร์ 24 โวลต์นะครับ ที่เป็น 6 แอมป์ตัวนี้ค่อนข้างใหญ่นะครับ แล้วก็ มีน้ำหนักพอสมควรนะครับ ตัวนี้จะเป็น 24 โวลต์ 6 แอมป์เต็ม สามารถจ่าย peak ได้ถึงประมาณ 6 แอมป์กว่าๆเลยนะครับ อย่างต่อเนื่องนะครับ ซึ่งราคามันก็จะสูงนิดนึงจะต่างกับตัวที่เป็นแบบที่เราเจอตามเว็บไซต์ทั่วไป ซึ่งพวกนั้นอ่ะ ผมไม่ได้ว่ามันไม่ดีนะ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบแอมป์ไม่เต็มนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ที่เราซื้อไปเราก็ไม่รู้ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้งานนะครับ ก็จะมีตัวเล็กสำหรับคนที่งบน้อยนะครับ อันนี้ก็จะ100กว่าบาท ตัวที่เป็น 24 โวลต์ 6 แอมป์ตัวนั้นจะ 400 กว่าบาทนะครับ ซึ่งเป็นแอมป์เต็มจริงๆนะครับ เวลาเราไปซื้ออะแดปเตอร์โน้ตบุ๊กที่แบบ 19 โวลต์ 3 แอมป์หรือ 4 แอมป์ประมาณนี้ เราจะรู้สึกว่ามันเกือบพันเลย เพราะว่าตัวเขาเนี่ยจะแอมป์เต็มทั้งหมดเลยนะครับ ก็ตัวนี้จะ 12 โวลต์ 3 แอมป์ แอมป์เต็มแน่นอนนะครับ ผมลอง test แล้วจะอยู่ที่ประมาณ จ่ายสุดเลยจนกว่าตัวของวงจรเขาจะตัดเนี่ย อยู่ที่ประมาณ 3.2 แอมป์ประมาณนี้นะ ซึ่งผมมีเครื่อง test ไง แต่ว่าเวลาเพื่อนๆไปซื้อเนี่ย บางทีเนี่ยเราไปซื้อ 12 โวลต์ 5 แอมป์เบาหวิงเลยนะ เบามาก แล้วก็เวลาไปจ่ายไฟให้กับตัว เจ้าของเจ้าตัวแอมป์เนี่ยแป๊บเดียวคือตัดแล้วนะครับ เพราะว่ามันไม่เต็มแล้วเราก็ไม่รู้ไง เพราะว่าเราไม่มีเครื่องวัดไง แต่ของผมเนี่ยคือมีเครื่องวัดแล้วผมก็ลองมาจนได้ตัวที่ดีที่สุด ตัวไปในส่วนของ volume นะครับ จะเป็น master เสียงแหลมนะครับ แล้วก็เสียงกลาง เสียงแหลมในการปรับในที่นี้หมายถึงว่าการปรับความดังของเสียงแหลมที่ออกในช่องของเสียงกลางนะครับ น่าจะไม่งงเนาะ เดี๋ยวผมไปปรับเล่นแล้วก็ให้ดูแล้วกัน ตัวนี้ก็จะเป็นความดังเสียงกลางนะครับ ตัวสวิตช์ตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นแบบ ให้เสียงกลางมีเบสมากขึ้นนะครับ ผมแนะนำให้ดันขึ้นไปไม่ต้องเอาลงไม่ต้องทำอะไรนะครับ เสียงกลางจะมีเบสมากขึ้นนะครับ ประมาณนี้แล้วก็ตัวต่อมาจะเป็น front ของเบสก็เป็นพวกความถี่นะครับ เราสามารถปรับ ถ้าเราไม่ปรับอ่ะมันก็จะเป็นแบบ มันก็จะเป็นความถี่ต่ำมากๆนะครับ แต่ถ้าปรับขึ้นเนี่ยเบสมันก็จะมีความถี่สูงขึ้นไปนะก็อาจจะมีเสียงกลางนิดหน่อย แล้วก็ volume สุดท้ายจะเป็นความดังของเบส ประมาณนี้ จะมี sub นะครับ เสียงกลางซ้ายขวาสองข้างนะครับ ประมาณนี้เนาะขั้วก็เนี่ยครับตามสีเลยนะครับ บวกลบบวกลบลบบวกนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาลองต่อไฟเลี้ยงนะครับ ผมก็จะเสียบเข้าไปเลยนะครับ ไฟสีฟ้าก็จะติดนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็คือพร้อมใช้งานแล้วนะครับ ไฟสีฟ้าติดกระพริบกระพริบนี่คือเขาหาบลูทูธอยู่ เราก็สามารถเอามือถือของเราเนี่ย มาเปิดเพื่อหาบลูทูธได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตเชื่อมต่อบลูทูธแล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนมุมกล้อง เพื่อให้ทุกท่านได้ดูหน้าตาของลำโพง แล้วก็เดี๋ยวเราลอง test เสียงไปด้วยกันนะครับ โดยที่เดี๋ยวต่อไปนี้จะใช้เป็นไมค์ของ ตัวกล้องเลยนะครับ ยังไงก็คืออย่างนั้นเลยนะครับ ไม่ได้ปรับแต่งเสียงอาจจะไม่ได้ดีมาก แต่ว่า ให้ดูเป็น ประมาณว่าเป็นแนวทางนะครับว่าโอเคอยากได้ประมาณนี้ไหมนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
ตื่นลืมตาขึ้นมาเข็มนาฬิกาอยู่เลข5มองไปนอกถนนแสงพระอาทิตย์ยังไม่ส่องมาฉันต้องรีบอาบน้ำบีบยาสีฟันและแต่งตัว เพื่อไปทำงานให้ทัน เบียดกับคนมากมายที่บนรถเมล์เส้นทางนั้นขึ้นก็มาตั้งนานไม่เคยได้นั่งเลยสักหนึ่งครั้งฉันต้องใช้ชีวิตกับความวุ่นวายและการแข่งขันและเป็นแบบนี้ซ้ำๆทุกวัน แต่ในความวุ่นวายของเมืองใหญ่เมืองนี้ถ้ามองให้ลึกเข้าไป จะเห็นอะไรที่ดีซ่อนเอาไว้ตั้งมากมาย มันมีความรักมันมีความ
ที่ทอดยาว เหน็บหนาวไรแสงดาวแสงไฟ ไม่มั่นคงสักเท่าไร จึงใช้ใจสาดแสงเหมือนธรรมชา
Hey girl, it's your song. See up a don't don't don't. I'ma try to do the things that you don't. Baby, it's your party, I just wanna play. What's that sound? What's that thing that's got me like wow? I'm tryna beat it up 12 rounds. Girl, look at that body, I just gotta say. When you back, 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 back it up and you drop it down low. When you pick, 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 pick it up, girl, I'm ready to blow. I'ma stack, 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 stack it up and
โอเคครับ แล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับรีวิวในวันนี้นะฮะสำหรับท่านที่อยากจะอุดหนุนผม หรือว่าอยากจะซื้อของตัวไหนก็ตามนะครับ สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ตามลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ แล้วก็ตามไลน์ที่ผมให้ขึ้นอยู่หน้าจอนะครับ สามารถสแกนเข้ามาพูดคุยเข้ามาสั่งซื้อกันได้นะครับ ก็มีส่วนใหญ่จะมีหลายตัวเหมือนกันนะครับ อยากได้อะไรก็เข้ามาพูดคุยกันก่อนได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมวิดีโอนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ